เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม RagnarokTactics ภาค 2 นะครับ วันนี้ผมจะให้ข้อมูลจากเซิร์ฟ test ที่ผมได้ทดสอบและเล่นไปนะครับ หลายทีมเลยแล้วก็ได้ข้อมูลมาเยอะแยะมากมายเลยทีนี้ ก็เลยจะมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รับรู้กันนะครับ และเล่นได้ง่ายขึ้นสำหรับตัวละครที่สำคัญ และยังไม่พอนะครับ ผมเล่นเซิร์ฟ test ก็มาเล่นเซิร์ฟจีนต่อ เพราะว่าสนุกมากเลยนะฮะอันนี้น่าจะไต้หวันแหละ ส่วนใครจะรอเซิร์ฟไทยเปิดนะครับและอยากเติมเกมเลยก็มาเติมที่ Stella Gold Plus ร้านเราได้นะครับรับประกันความปลอดภัยและเติมไวอย่างแน่นอน เราเติมกันมานานนะครับ ก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับผมร้านนี้เลยจ้า โอเค ตัวละครที่เราจะใช้กันเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ ในการเริ่มต้นทีมเนี่ย ก็จะมีเกมแบบแนว idle เนี่ยก็ต้องมีตัวละครที่ใช้และคุ้มในช่วงแรกนะครับ เพราะว่าเกมแนวนี้ครับเวลาเล่นด่านอะไรเนี่ยมันสำคัญมากนะที่เราต้องผ่านในช่วงแรกๆไป การที่จะผ่านให้ง่ายขึ้นเนี่ยก็ต้องปีตัวละครเอามาแบกก่อน ใช้ง่ายก่อน แล้วค่อยเริ่มต้นไปใช้ตัวที่มันใช้ได้ดีเพิ่มขึ้น หรือว่ามีดาวเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยครับก็เล่นทีมอื่นได้ ตอนนี้เราอาจจะใช้ตัวละครที่มันสุ่มหาได้นะครับ หรือว่าเรียดีได้มาง่ายๆเนี่ยก็จะต้องเป็นตัวที่แบกในเริ่มต้นนะครับ ตัวแรกใน top tier ที่เป็น damage ก่อนละกันนะครับ จะมีตัวนี้เลย ชื่อว่าเต่าน้ำนะ ชื่อเต็มน่าจะ Turtle อะไรสักอย่างนะครับ Turtle Water เป็นตัวละครที่มี damage SPD มี CC ด้วยนะครับ มี stun เล็กน้อย แล้วก็ตัวเขาเนี่ยยังสามารถยืนถึกยืนแท้งได้ในทีมได้ค่อนข้างดีนะครับ ถึงจะเป็น DPS นะครับ แต่ตัวเขาก็ไม่ได้เปราะเกินไป เพราะว่าบางทีเราเล่นไปเนี่ยบางด่านก็จะตีค่อนข้างหมู่นะครับ ตัวนี้ก็ยืนแบกรับ damage ได้ดี และยังไม่พอครับธาตุมันก็ตรงกับธาตุที่เป็นตัว heal top tier ของตอนต้นเกมนะครับ ก็คือ Poling นะครับ น่าจะชื่อประมาณนี้มั้ง เป็น Poling King อะไรประมาณนี้ครับ เป็นตัวละครที่ดีโคตรเลยนะสำหรับตัวนี้ เอาไว้ heal นะครับ พอเลือดเต็มอยู่แล้วนะครับ พอมัน heal ขึ้นมาเนี่ย มันจะกลายเป็นโล่ซะแทนนะ โอ้โหโกงมาก และยังเรียกลูกๆออกมาป่วนเพื่อนด้วย นะเป็นธาตุน้ำเนี่ยเวลาเราใส่รวมกันใช่ไหมมันจะได้ความสามารถพิเศษด้วยครับของแต่ละธาตุ ต่อมาก็จะเป็นแท้งนะครับสำหรับธาตุนี้ก็จะชื่อว่าอะตอมนะฮะตอมน้ำแข็งนะ ผมก็เรียกประมาณนี้สั้นๆแล้วกัน ตัวนี้จะเอาไว้ดึงฝั่งตรงข้ามมาอยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วก็ทำการแบบใส่ดัส skill หมู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถ combo กับกามได้ก็เป็นธาตุน้ำเช่นกัน กามเนี่ยก็จะทำหน้าที่ของการ CC เป็นหลักนะครับ แต่ตำแหน่งของเขาอาจจะอยู่แถวหน้าทำให้เราเนี่ยอาจจะโดน damage เพิ่มขึ้นนะครับ แบบ damage อาจจะตายก่อนเนี้ยก็ต้อง save ด้วยตัวละครที่สามารถยั่วยุได้เยาะเย้ยได้นะครับ จะได้ใช้ skill ได้ง่ายขึ้น ก็จะเป็นธาตุน้ำหมดเลยเนาะแต่แน่นอนว่าตัวแท้งเกมนี้จะสำคัญที่สุดนะครับ ผมขอโยกไปสายแท้งเลยแล้วกันนะ ตัวแท้งที่โกงมากๆนะตอนเริ่มต้นนะครับ มันจะชื่อว่าออกนะครับออกลอดเนี่ยแหละอะไรออกออกเนี่ยแหละครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวละครที่ถึกมากนะครับ มีโอมาตะเด้งเลือดได้นะครับ แล้วก็เรียกลูกออกออกมาทำการ stun ได้นะครูตรงนี้มันโกงมากนะ มัน stun ได้เนี่ย ไอ้ตรง stun มัน combo กับตัวที่ดึงได้นะ จะเอามา combo กับตัวนี้ก็ได้แท้ง2นะครับก็ไม่แย่แต่ว่าแนะนำว่าทีมต้องมี CC ตัวหนึ่งนะครับ มี CC มี damage มี tank มี heal ก็ตามฉบับเกมที่ มีครบองค์ประกอบนะครับ หรือว่าความสมดุลของทีมนั่นเอง ก็สรุปได้ว่าตัวละครที่อยากให้เริ่มต้นได้ดีนะครับ ควรจะมีออกลอดก่อนออกลอดตัวแรกเลยนะออกลอดแล้วก็ตัว damage ก็จะชื่อว่าเต่าน้ำนะครับ ถ้าสุ่มได้ 2 คู่เนี่ย ราคาคนขายน่าจะแพงนะ ถ้าคิดในความคิดผมนะ เริ่มต้นเนี่ยผู้เล่นที่เล่นเซิร์ฟ test มาครับเขาอาจจะคิดราคาไอ้2ตัวเนี้ยน่าจะสูงพอควรนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ คิดเอาเองนะครับ <laughs> ส่วนตัวต่อมานะครับที่เป็น tier อยู่ในที่เดียวกันนะครับ ที่เป็น damage นะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ชื่อว่าบัคอะไรสักอย่าง เป็นตัวแมลงทองนะครับ หรือว่าผมเรียกกันว่าตาแป๋วนะ พอดีว่าพี่แอมใหม่นะครับ <laughs> ที่เขาเล่นเกมนี้เขาก็เรียกว่าตาแป๋วเหมือนกันนะ ไปติดตามได้นะช่องแอมใหม่ตาแป๋วเรียกง่ายๆเลยนะครับหรือว่าแรงทองก็ได้ ตัวนี้จะเป็นตัวละครที่ทำพิษบ่อพิษค่อนข้างรุนแรงมากเลย แล้วก็ burn ได้นะ damage นี่ DPS สูงมากนะครับ แต่ตัวเขาเนี่ยแลกด้วยความเปราะดังนั้นในทีมนี้ต้องมี CC เป็นใหญ่นะครับ ก็จะมีตัว ที่ชื่อว่าหลอดละมั้งจำชื่อไม่ได้ละนะเป็นตัวหน้านี้เลยนะครับหน้ากะโหลกเนี่ยสู้ combo ได้นะ ก็เป็นตัวเอาไว้ CC ได้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำ damage ช่วยได้ ตัวป่วนนั่นแหละนะครับ เป็นตัวป่วน แล้วก็อ่ะมาเรื่องของทีมไฟแล้วกันนะครับ พูดถึงไฟแล้ว ตัวที่เป็นแท้งของทีมไฟเนี่ยจะเป็นตัวนี้เลยนะครับจำชื่อมันไม่ได้ แต่แน่นอนนะมันเป็นเสือนะครับ เสืออ้วน เป็นตัวละครที่สามารถฮิวเลือดตัวเองได้นะครับ แต่ไม่มีโอมาตะนะออกหลอดมีโอมาตะแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ แน่นอนว่าการเด้งเลือดตัวเองเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ ถึกพอควรเลยแหละ ผมไปเจอในหอคอยมา โอ้โห โคตรถึกตัวละครที่ดีเหมือนกันนะครับสำหรับแท้งที่เอาไว้ใส่ในทีมไฟนะ ส่วนตัวอื่นเนี่ย ผมยังไม่พูดแล้วกันนะ เพราะว่ายังไม่มีการหยิบมาใช้ มากพอสมควร เพราะดูจาก top เซิร์ฟเนี่ยยังไม่มีใครมาเล่นเลยนะ ส่วนตัวนี้เคยหยิบมาเล่นนะครับ อันนี้พูดถึงเฉยๆว่ามันเป็นตัวละครที่เอาไว้ล้าง buff ได้ครับล้าง buff ค่อนข้างโอเคอยู่ ต่อไปดินนะครับ ดินเนี่ยผมต้องยกให้ตัวนี้นะครับ ที่เป็นแท้งที่บอกไปสำหรับออกลอด และก็ตัวนางพญานะ ก็อยู่ tier เดียวกับ ตัวเต่าน้ำเลยด้วยซ้ำนะครับ เป็นตัว damage ที่โคตรจะแรงนะ สามารถอวยได้เต็มที่ เป็นพญาแมงมุมนะพญาแมงมุม ผมจำชื่อเต็มมันไม่ได้ โอเค อันนี้ก็คือตัวละครที่หลักๆนะครับ ต่อไปธาตุลมก็จะมีตัวนี้ชื่อว่าโอลิซิสหรือเปล่านะครับ เป็นราชามัมมี่ ตัวนี้สามารถที่จะดึงดูดฝ่ายตรงข้ามได้นะครับดูดแบบเป็นเหมือนหลุมดำมานะค่อนข้างโกงดีผมชอบ เอาไว้ combo กับวาเคอรี่ได้ที่เอาไว้เจาะหลังแนวหลังนะครับ อันนี้ต้องเล่น combo หน่อยนะทีมลมมานะ ตัวนี้จะแจกมานะครับ จะเป็นบาโฟ ก็ต้องบอกว่ามันเล่นยากหน่อยนะครับ มันจะยืนเฉยๆสักพักหนึ่งเพื่อสะสม damage แล้วก็ทำ damage ออกไปนะครับ จริงๆเขาเป็นตัวแท้งนะ เป็นตัวแท้งแต่ตัวเขาเนี่ย ใช้ยากหน่อยนะ ชาร์จนานไปหน่อย <laughs> ตายง่าย ไม่เหมือนตัวอื่นที่มี stun ได้อมตะก็ได้เด้งเลือดก็ดีเนาะโอเค ส่วนตัวที่เหลือยังไม่เคยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ ก็มีแค่วาคิลี่เนี่ยน่าสนใจอยู่กับออกซิลิสนะครับ อันนี้อาจจะเล่นท้ายเกม หรือเอาไว้เล่นกับ PVP นะครับ จะไม่เด่นเรื่องของการเอาไว้ฟาร์มตามด่านเนาะ เพราะเกมนี้จะแนะนำว่าให้ใช้ทีมกับการผ่านหอคอยได้ง่าย การผ่านด่านของด่านในเรื่องทั่วไปเนาะ ต้องใช้ตัวพวกนั้นมากกว่า ไม่งั้นคุณจะเล่นยากนะครับ ตัวที่ผมแนะนำเนี่ยเอาไว้เล่นเฉพาะผ่านด่านหอคอยแล้วก็โหมดอื่นๆได้นะครับ ไม่ได้ใช้เกี่ยวกับ PVP ซะส่วนใหญ่ PVP ก็สามารถจัดเสริมเข้าไปเองได้นะครับ โอเค เราพูดกันไปแล้วสำหรับดินน้ำลมไฟนะครับ อันนี้เรามาพูดถึงธาตุมืดบ้างดีกว่านะครับ มืดกับแสงมีตัวไหนบ้าง ธาตุมืดกับแสงเนี่ยผมต้องยกให้กับคนที่เป็นสายเติมนะ เพราะว่าตัวเนี่ยมันสุ่มยากพอสมควรนะครับ rate เอาเรื่องอ่ะตัวแรกของธาตุแสงนะครับ จะชื่อว่าแคทเธอรีนนะ ถ้าชื่อของ test นะครับเซิร์ฟ test มันเรียกว่าอย่างนี้เนาะแคทเธอรีนเนี่ยจะเป็นตัว damage เวทที่ค่อนข้างรุนแรงแบบโคตรแรงมากเลยนะ ก็เหมาะกับคนที่เอาไว้อวยนะครับ กับทีมแสงนั่นเอง นะครับ ตัว damage หนักๆเลยที่เหลือเนี่ยผมใช้ไปแล้วนะ รู้สึกว่ามันแปลกๆ <laughs> ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แต่ก็ ไม่เท่าตัวนี้นะครับ เอาง่ายไม่เท่าตัวนี้เท่าไหร่นะ ตัวนี้จะเป็นเด่นอยู่ตัวเดียวแหละ ที่เหลืออาจจะไว้ใช้ PVP สำหรับตัวแท้งตัวนี้ก็จำไม่ได้นะครับ เป็นแท้งแสงแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ถึกพอสมควรสำหรับตัวแสงนะ ก็จำไว้ว่าไอ้ธาตุมืดธาตุแสงเนี่ยเป็นธาตุที่แพ้กันเอง แต่ไม่แพ้ธาตุพวกดินน้ำลมไฟนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ใช้ดีเลยนะครับ 2 ตัวนี้นะสำหรับธาตุแสงนะ แท้งแสงกับแคทเธอรีน นั่นเอง ต่อมาธาตุมืดนะครับธาตุมืด ตัวละครมันยังมีแค่นี้นะครับ มาต่อที่ธาตุมืดนะครับธาตุมืดเนี่ยผมจะบอกแค่บางตัวนะ เพราะว่าผมก็ใช้แค่ 2 ตัวนี้นะครับ ที่เคยใช้มา ตัวนี้ก็ใช้ในเซิร์ฟจีน อันนี้ใช้เซิร์ฟ test นะครับ ตัวนี้มันสามารถที่จะโยกให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยออกจากสนามได้ แต่ตัวน้องเขาก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ก็คือแบบก็เป็นตัว CC ตัวหนึ่ง ไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ก็ต้องดูในโหมด PVP ทีหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้ PVP โดยเฉพาะเลยนะครับ ส่วนการผ่านด่านก็พอได้บ้าง ต้องยัดของสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาจะ blink ไปข้างหลัง ผมมาตัดนิดนึง แล้วก็ทำ damage ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็อาจจะต้องหาตัว CC สักหน่อย จะได้ไม่ตายเร็วนั่นเอง นะ ถ้าเล่นแรกๆเนี่ยอาจจะเราไม่ค่อยมีของอ่ะ blink ไปข้างหลังยังไงก็โดนตีแตกนะ ต้องระวังหน่อย ต่อไปก็คล้ายๆนะ คือสำหรับแนะนำวอลคิรี่นะ พุ่งไปข้างหลังแล้วเรียกลูกๆออกมา 2-3 ตัวนะครับ แล้วก็ ทำ damage ค่อนข้างแรงมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอบอสตัวนี้ด้วย ก็จะได้เห็นกันแน่นอนนะครับ ว่าตัวนี้เก่งหรือเปล่า โอเค ก็มีแค่นี้นะครับ แสงกระมืดมันมีน้อย ยังไม่มานั่นเอง ก็สรุปง่ายๆครับสำหรับการรี ID ในการเริ่มต้นนะครับ อย่างน้อยก็ 2-3 ตัวนะ ตัวที่ควรจะมีคือเต่านะครับ เต่าน้ำหน้าผมขอเรียกโพลิงแล้วกันนะครับหน้าเป็นโพลิงตามด้วยออกลอดนะครับ3ตัวนี้ก็คือ top แล้วนะครับ top tier ผ่านด่านสบายแน่นอนนะครับ รับประกันสำหรับผู้เล่นที่อยากเล่นใหม่ๆ นะครับ เดี๋ยวไป skill ให้ดูเลยแล้วกันนะ ส่วนตัวอื่นนี่แล้วแต่เลยนะครับอวยตัวไหนก็เต็มที่ผมก็อธิบายให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า มาบอกการเล่นในเกมนี้นะครับ ว่าวันแรกเนี่ยหรือวันเดียวเนี่ยทำอะไรบ้างนะ สำหรับรายวันก็จะจำเป็นพอสมควรนะครับ อ่ะเล่นให้ดูก่อน โอเค เดี๋ยวผมลองรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าแต่ละตัวที่ผมเคยพูดไปเนี่ย มันใช้งานยังไงบ้างนะครับอ้อลืมบอกว่าตัวหลักนะ แนะนำว่าให้เล่นเป็น Bard ไม่ใช่ Bard สิ เรียกว่า Priest หรือเปล่านะ เอาไว้แบบฮิวเลือดนะครับ เพราะช่วงแรกเรายังไม่มีของยังเปาะอยู่ monster มันจะตีแรงนะครับ แนะนำว่าเอา heal มาใช้สำหรับการ save ทีมและยืนนานๆกับการผ่านด่านนะครับเนื้อเรื่อง เพราะว่าเกมพวกแนว idle เนี่ยการผ่านเนื้อเรื่องให้ไวที่สุดเนี่ยจะเป็นผลดีมากๆเลยนะ สังเกตว่าตัวออกเนี่ยเวลาเลือดมันต่ำปุ๊บใช่ไหมมันจะเด้งเลือดออกมาเห็นปะ เด้งขึ้นมาเต็มหลอดเลยนะครับ แล้วพอตายไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะ สามารถที่จะฟื้นคืนชีพมาใหม่ได้ แล้วก็อมตะด้วยเด้งเลือดอีกต่างหาก นี่อันนี้คือทีม basic นะครับสำหรับการที่จะเล่นเป็น ของคนที่เล่นมือใหม่นะ อันนี้ผมลองเล่นให้เรื่อยๆนะครับ ว่ามันผ่านง่ายมาก นี่ผมเล่นแบบไม่เยอะเลยนะเซิร์ฟนี้แจกเยอะอยู่นะเซิร์ฟนี้แจกเยอะ แล้วคิดว่าเซิร์ฟไทยก็น่าจะแจกเยอะเหมือนกัน นะครับ น่าจะไม่ต่างกันมาก นี่ก็เปิดยังไม่นานเท่าไหร่ เห็นไหมตัวมันยืนชิวๆเลยอะตัวอะไรมาเจาะหลังอะเต่าน้ำมันก็เคลียร์กระเด็นหมดอะเนี่ยยิงไส้แตกหมดอะ ของก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเรื่องระบบของระบบการสุ่มต่างๆเดี๋ยวผมค่อยสรุปให้ฟังอีกทีในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลย สังเกตไหมว่าโล่เลือด แล้วก็ monster ที่ออกมาเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ ส่วนการสุ่มนะครับเกมนี้มันสุ่มไม่ยากนะถ้าใครจะรีหา หรือว่าใครจะเตรียมการสุ่มให้คุ้มที่สุดเนี่ยแนะนำว่าให้สุ่มถึง20แล้วเราเหลืออีก10กิ่งใช่ไหมมันจะเป็นการันตีแล้วเพราะว่าเกมนี้30จะการันตีแน่นอน SSR หรือว่า SS 1ตัวแน่นอน นะครับดังนั้นเนี่ยเราสุ่มไปถึง20ครั้งแล้วก็ใช้ไม้เนี่ยสุ่มอีก9ครั้งนะครับ แล้วก็ใช้ไม้แดงสุ่มครั้งหนึ่งมันจะได้การันตี ได้ตัวดีนะครับเพราะว่าเวลาสุ่มไม้แดงเนี่ย มันจะสามารถเลือกสายได้ นะครับเนี่ยเลือกธาตุได้ แล้วมันก็มีตู้แบบล็อกตัวละครด้วยนะโคตร very good เลยครับ เนี่ยมันล็อกตัวละคร ทุกตู้นะครับ rate มันจะรวมกันนะ เนี่ยผมสุ่มตู้เนี้ยตู้นู้นก็ได้ด้วยแต่ผมสุ่มให้ดูก่อน กดข้ามเลยแล้วกัน อันนี้เรียกว่าเกลือนะครับ เกลือจัดๆเนี่ยเราสุ่มให้หมดก่อนก็ได้ ดูติดไหมได้ป่ะไม่รู้ โอเคไม่ได้เลยนะครับ <laughs> เนี่ยเรียกว่าเกลือทีเนี้ยเราก็เหลือกิ่งใช่ไหม เนี่ยเหลือ10ใช่ไหมครับแล้วก็ไปสุ่มตู้นี้อีกทีหนึ่งก็จะได้การันตีตรงธาตุด้วย นะครับ อันนี้ผมสุ่มได้นะเพชรผมไม่ค่อยซีเรียสอยู่แล้ว แต่เพชรผมแนะนำว่าเอาไว้ไปซื้อในช็อปซะส่วนใหญ่เนาะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ สรุปง่ายๆ หาออกลอดเต่าน้ำแล้วก็ตามด้วยตัวโพลิงนะครับ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สรุปเพียงเท่านี้สำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังรีหาตัวละครในวันที่เปิดเกม ลิงก์ลงทะเบียนแล้วก็ดาวน์โหลดเกมใต้ description นะครับ ส่วนร้านเติมเกม Stella Gold Plus นะครับ มาเติมกันได้ร้านเราเปิดรับเกมเกมนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีป้ายตามมาทีหลังนะจ๊ะ บ๊ายบายครับ